อ๋อน่ะอย่าป๊าป๊าใส่น้ำให้นะ <laughs> ชอบเลยมีสองตัวเลยดีไหม
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะป๊าป๊านะคะนี่สั่งสระว่ายน้ำให้น้องโมเดลใช่ป่ะ
สีส้มมา
โอ้สีส้มเลยนี่ขนาดเท่านี้เลยนะคะใหญ่กว่าอันสีฟ้าใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่
ย่าสั่งลาซาด้าอันที่วามา
โอ้ อ๋อค่ะลูกเดี๋ยวให้ป๊าป๊าสูบลมให้ก่อนนะคะเราสูบสระเป่าลมให้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีหนึ่งโอเคไหม
นี่
นี่นะคะป๊าป๊าก็ สูบลมให้เรียบร้อยแล้วนี่เป่าลมให้เรียบร้อยแล้วสระใหญ่กว้างมากเลยนี่เอาสไลเดอร์ลงได้ด้วยใช่ป่ะน้องโมเดลแต่อันสีฟ้าเอาลงได้นะแต่พื้นที่ก็จะเหลือน้อยนะ โมเดลเนี่ยสไลด์เพื่อนๆดูหน่อย เดี๋ยวสิ โอ้ เอามาทำอะไรลูก เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะน้องโมเดลโอเคไหม
เดี๋ยวมาถ่ายกันใหม่ปะ
ถ่ายต่อจากเมื่อวานเย็นนี้นะเมื่อวานเย็น น้ำกว่าจะเต็มมันก็เลยมืดไม่จักเลยไม่ได้ถ่ายต่อนะเนี่ยป๊าป๊าซื้อเม็ดบีดมาให้นะแล้วซื้อมาสี่ถุงนะป๊าเนาะ
สั่งสั่ง
อ่า
สั่งฟ้าสั่ง
เดี๋ยวตอนนี้เหลือแค่สองถุงแล้วเดี๋ยวจะเทแค่ถุงเดียวก่อนนะเพราะว่า มันโดนน้ำในสระมันสกปรกแล้วมันในนี่เนาะ มันจะไม่ค่อยพองเราต้องเอามาแช่นี่ก่อนใส่กระมังให้น้ำสะอาดก่อน อ่ะเทถุงเดียวพอนะลูก ให้ป๊าป๊าเปิดถุงให้ค่ะ เอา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 แค่ถุงเดียวพอก่อนค่ะ
เห็นแล้วนะ
อ่าค่อยๆเทนะ
เลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าใส่น้ำให้นะ เอาถุงออกเลยค่ะหมดไหมอ่าโอเคป๊าป๊าใส่น้ำแช่ไว้ก่อนเลย หลายชั่วโมงเหมือนกันนะกว่ามันจะเป็นเม็ดใหญ่อ่ะ นี่ก็แช่ไว้ก่อนทิ้งไว้ไว้เล่น
นะ
เดี๋ยวรอให้น้องโมเดลน้ำเต็มสระกว่านี้หน่อยนะนี่ใกล้เต็มแล้ว ไม่จ๋ามาเอานี่ลูกห่านนะเล่นน้ำในสระ ไหนตัวพี่อยู่ไหนอะ ปกติมันเล่นน้ำกับพี่เดลทุกวันเนี่ยมาแล้วถุงเงินมาออกมาเร็วเออถุงเงินมา ไปหาพี่เดลเลย เล่นน้ำกับพี่เดลเลย รอก่อนเหมือนพี่เดลเล่นน้ำอยู่โน่นอ่ะ บอลก็ไม่ได้เลย
บอลเลียปากเลย
อ่าดูสิว่ายน้ำเลย เออชอบเล่นน้ำเนี่ยไปหาพี่เดลเลย ไปงุ้นสิลูกไปงุ้น
อ่ะ
ดูดเลย
สายดูอยู่นู่น เดี๋ยวจะเพิ่ง
ตัวน้องร้องเรียกนะ ตัวน้องต้องรออีก พรุ่งนี้ค่อยลงตัวน้องเขาเพิ่งจะออกฟักออกจากไข่มาเดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวไม่สบาย เห็นไหม ถุงเงิน ว่ายเล่นใหญ่เลยถุงเงินดู ถุงเงินปกติจะเอาใบยอมาโรยในนี้ไง สับๆโรยให้มันกินแล้วมันก็จะว่ายน้ำกินใหญ่เลย เล่นน้ำกับพี่เออ อ่ะมารับอีกตัวหนึ่งอ่ะมาเร็วเอาไหม มา อ่ะมาสิมา มา อืม อยากจะเล่นน้ำมั่งเนี่ย อืม ถุงทองมาแล้วถุงทองตัวน้อง ตรงนู้นตรงพี่ อืมไป ว่ายน้ำกับพี่เลย อืม เอ๊ะเดี๋ยว ชอบเลยมีสองตัวเลยดีไหม เดี๋ยวออกมาอีก
วายยิกๆเลย
มายิกๆเลยเล่นน้ำกับพี่เดียวเลย
ไม่ได้อยากทำน้ำอ่ะ
อ่ะอยากดำน้ำเหรอลูกแว่นดำน้ำอย่าแม่ไปเอาแว่นดำน้ำให้แล้วกันหรอก
เนี่ยแว่น
น้ำแม่น้ำเยอะเลยอะ น้ำเยอะมาก
น้ำมาแล้วพี่เดียว ดูพี่เดียวดำน้ำมา น้องหนีขึ้นมาหาแม่เนี่ยดูดิ
แม่น้องเจอเหรอ
น้องหนีขึ้นมาหาแม่หมดแล้วเนี่ย ดูแท้เสื้อแม่ใหญ่เลย เนี่ยพี่เดียวเล่นน้ำเนี่ยแม่เนี่ย จะต้องมาลงด้วยเนี่ยเอามาลงด้วยทุกวันเนี่ย ดู ดูน้องมาเดียว เดี๋ยวเป่าปิ๊ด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 ให้ไปหาแล้วลูก
เราจะร้องเพลง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราจะร้องเพลง
อ๋อน้องเพลงไปว่ายน้ำกันแล้วไปว่ายน้ำเลยลูกไป ไป
เราน้องเดินก่อนสิ
อืม
เดินไปเราจะใส่มันน้ำ
เอาน้องพี่เดียวว่าดำน้ำละ
เอาเลย ลงเลย
พี่เดียวนั่งห่วงยางแล้วจะเอาน้องไปนั่งด้วย น้องทำเอ๊ะ โอ้โหพาเที่ยวเลย อ่า
มาฟังเลย
ไป
ได้เลย เออ ขนปุยกันเลยตัวเงินไอ้ ตัวไอ้เนี่ย ถุงทองไอ้ถุงเงินน่ะขนเริ่มขายแล้วนะป้านะออกจากข่าวแล้วเริ่มโตแล้วน่าจะได้ประมาณสัก เกือบอาทิตย์แล้วเนาะตัวนี้เนี่ย
น่าจะ
แต่ตัวโน้นนะเพิ่งได้แค่สองวันเพิ่งออกเมื่อวานนี้ อืมนี่ ลงลงหนีพี่เดียวหมดเลยเหรอ อ้าวหนีมาหาแม่กับป้าหมดเลย
จะให้มันลง
<laughs> เดี๋ยวก็ออกมาอีกเรื่อยๆเยอะเลยตอนนี้เดี๋ยวเต็มสระเลยเนี่ย
เลือดตามตามมา
เดี๋ยวมาหาป้าก็หมดเลยเนี่ย <laughs> เล็กๆก็น่ารักอะอย่าพอโตเป็นไง เดี๋ยวผลปุยเลยตัวนี้รอดแล้วนะปานนะ เดี๋ยวเอามันน่าจะทิ้งช่วงกันสักประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวก็
ใช่ใช่ใช่ประมาณอาทิตย์หนึ่งห้าวันเจ็ดวัน
เดี๋ยว อาทิตย์ อ่าเดี๋ยวก็ฟักออกมาใหม่อีกต้องคอยดูไม่งั้นเดี๋ยวเงินทองกินหมด น้องอะไรไปหาพี่เดียวหน่อยไปแล้วพี่เดียวหน่อยพี่เดียวอยู่โน่นไป ตำรวจมาจับแล้วเนี่ย มีโจรขึ้นบ้านเนี่ย เนี่ยมีโจรสองตัวขึ้นบ้านเนี่ย ตำรวจมาจับแล้ว คือตำรวจวันนี้ยังไม่สไลเดอร์ให้ดูเลยนะมาสไลเดอร์เร็วสไลเดอร์ให้เพื่อนๆดูก่อนเร็วสไลเดอร์ดำน้ำลงมาเลยนะลูก โอ้แต่น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ระวังขานะลูก สไลเดอร์ดำน้ำมาเลย ดูพี่เดียวนะสไลเดอร์ดำน้ำมาเลยเนี่ย ยาก เอาเลย โอ้ น้ำยังน้อยอยู่นะ ใส่น้ำดีกว่าไหมลูกมาเดี๋ยวให้ป้าใส่น้ำให้ลูกมาเดี๋ยวป้าใส่น้ำให้ลูกก่อนนะ อ่ะ
อ่า
อืมอืมเดี๋ยวเขาดูนะอย่าป้าใส่ลูกใหญ่เบิ้มเลยนะคอยดูนะเนี่ย
ไม่หนูไม่เอา
ลูกเล็ก
เอาแบบใหญ่เออลูกเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก เอาแบบเป็นน้ำไอเป็นน้ำพุขึ้นมาใช่ป่ะเนี่ยเดี๋ยว รอนะเนี่ยโอ้ใหญ่เลยไหมเนี่ย รอนะ รอมันใหญ่ๆกว่านี้กัน
เดี๋ยวจะตามดู
เออไม่ได้ดำดูสิ ดำดู
ๆอ๋อ
เอาย่างหืมเอาย่างเดี๋ยวเอาอีก ฮะ
เอ๊ะ
เออเดี๋ยวแตกใส่หน้าโอ้ยดูสิจับตั้งเร็วเดี๋ยวจับตั้งเร็ว เดี๋ยวจับตั้งเร็วเออ อ้าวแกล้งน้องๆละ
ไม่ใช่เล่นกับหมอ
เอาเล่นกับน้องอ๋ออ๋อมาเอาเอามา
ตัวโน้นชอบไปหรอก
ตัวนี้ชอบเนี่ยเนี่ยแม่ว่าตัวนี้ชอบแบบตัวนั้นยังเล็กอยู่ยังไม่เคยลงน้ำหรอก เนี่ยตัวนี้ชอบเนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าขึ้นนะลูกตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวตัวนู้นแม่เอาขึ้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำมากเดี๋ยวไม่สบายหรอก เดี๋ยวน้องจะขึ้นแล้วนะ อ๋ออ๋อ ไปอย่าพาน้องขึ้นอืมเอาเอาเอามา
อ่าอ่า
ไหนขึ้นยังหืม หืมขึ้นยังเอากลางปีกเร็ว สะบัดตัวเร็ว เร็วเออเอาดูพี่เดียวน่ะเจาะลูกโป่งพี่เดียวเลยเอา ตุ้มเลย <laughs> ดูดิอย่างดูลูกน้องเดียวเป่าลูกใหญ่เบิ่มเลยดูแม่จ๋าใส่น้ำเนี่ย <laughs> โอ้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  ดิ้นไปแล้วดิ้นไปแล้วประเดี๋ยว เอาเป็นทำเป็นน้ำพุขึ้นมา เออ นี่โอ้ อุ้ยอุดมาเลย
รูน
โอ้ดูนะดูนะ
รูนใหญ่
ดูมันใหญ่เลยดูนี่โอ้โหเนี่ยอุ้ยแตกไปเลย เดี๋ยว ไม่เป็นไรลูกมีอีกมีอีกลูก ตอนนี้นะคะแม่จ๋านี่เอาสัตว์ทะเลมาให้น้องโมเดลแล้วให้น้องโมเดลดำน้ำหานะเดี๋ยวไปอยู่ตรงโน้นไปเริ่มสตาร์ทตรงโน้นเลยแล้วมาดำหาตรงที่แม่นะ แม่จะโยนไปให้ อ่า เอาเลย อ่า เอาเลยดำแล้วเก็บมาให้แม่ โอ้โหได้หลายตัวเลยเหรอ
ตายหมดเลย
โอ้ได้แต่ว่าบางตัวมันก็ลอยนะลูก
ใช่ ไม่ได้อ่ะ
โน่นทางโน้นไงลูก อีกหลายตัวเลย อีกหลายตัวเลยพี่เดียวดำมา เห็นไหมไอ้ดำเริ่มต้นมาใหม่ว่ายมาใหม่
ตรงโน้นเหรอ
เออดำเริ่มต้นมาใหม่
ตรงนี้
ตรงไหนก็ได้ลูก
ตรงสูงเหรอ
ได้หมดลูกได้หัด ดำน้ำ อืม อ่าดำลงมา อ่า อืมโอ้โหดันมาให้กอตรงนี้เลย
ที่มากอง ที่
<laughs> นู่นวางหลังเต็มเราจะกัดตูดนะนะไปเร็วไปเอามาเร็วดำไป ดำไปลูกไป
ว่าจ้ะ
ใส่แว่นยัง ใส่แว่นก่อน ใส่แว่นก่อนลูกน้ำเข้าตา จะทำค่ะ มันเข้าไปใต้สไลเดอร์เลยไม่ต้องเข้าไปนะอย่าติดตก นี่มันออกมาอย่างนี้กันแล้วลูกนี่ว่ายมานี่เต็มแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย หนีว่ายหนีมาแล้วเนี่ย <laughs> แล้วมา ดำมาใส่ตะกร้าเลย
ตัวหนึ่ง
อ้าวเราไม่ดำเราใส่แว่น
แม่ตัวนั้นไป
เอาไล่มาแล้วโอ้มาครบเลยตอนนี้ <laughs> เย้ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห แต่ซื้อสระมาใหญ่เลยป้าเห็นไหมกว้างเลยดำน้ำได้สบายเลยฮะ สีฟ้าดำได้นิดเดียวเราวนเป็นตรงกลม <laughs> สนุกปะหลกมาเนี่ย
No.
สนุกนะคะเดี๋ยวน้องมาเดียวนะขอตัวขึ้นก่อนนะเพราะเล่นน้ำนานแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนนี้เล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนนี้เล่นก่อนนะคะ
จ้าจ้า
บ๊ายบาย
เม็ดบีดน้องมาเดียวยังไม่นั่นเลยนั่นน่ะยังไม่ใหญ่เดี๋ยวไว้รอเล่นตอนเย็น